ถ้าเคยเห็นที่เป็นพระพุทธรูปอะที่บางคนชอบเรียกปางตะเบะก็คือท่าที่เขาท่านจะทำปางคล้ายๆอย่างนี้เหมือนมือกำลังทำท่าอะไรคล้ายๆอย่างนี้อยู่พี่โหน่งรู้จักตัปปุสะกับพลิกะไหมฮะสองคนนี้มาหลังจากพระพุทธเจ้าตรัสรู้ในสัปดาห์ที่7เป็นพ่อค้าสองคนเป็นพี่น้องกันแล้วก็เป็นคนที่เข้ามาเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้ามีการถวายอาหารแล้วก็
อ๋อโอเคละ
ตอนท้ายเนี่ยสองพ่อค้าได้ขอของบางอย่างซึ่งพระพุทธเจ้าก็เลยลูบผมแล้วก็ได้เส้นพระเกศามาแล้วก็มอบให้สองพ่อค้าไปถ้าเคยเห็นที่เป็นพระพุทธรูปอะที่บางคนชอบเรียกปางตะเบะก็คือท่าที่เขาท่านจะทำปางคล้ายๆอย่างนี้เหมือนมือกำลังทำท่าอะไรคล้ายๆอย่างนี้อยู่นะครับทีเนี้ยในพุทธวัตรก็บอกเขาเป็นคนอินเดียนี่แหละสุดท้ายก็กลับไปที่บ้านคนมอญอธิบายว่าสองคนนี้เป็นคนมอญ <laughs> แล้วก็หลังจาก
แล้วก็เลยอัญเชิญพระเกศาธาตุมาที่เมืองมอญ
มาที่เมืองมอญ ใช่แล้วก็นำพระธาตุเกศาธาตุเนี่ยไปปรึกษากษัตริย์ว่าจะไปไว้ที่ไหนดีก็เลยไปประดิษฐานเอาไว้บนเนินเขาชื่อเนินเขาสิงคุตระที่มีการสร้างเจดีย์เอาไว้ข้างบนปัจจุบันเจดีย์องค์นี้เป็นเจดีย์ที่ทุกคนรู้จักผมเชื่อคนไทยทุกคนต้องเคยได้ยินชื่อเพราะเจดีย์นั้นชื่อชเวดากอง
อยู่ที่เมืองย่างกุ้งนะปัจจุบัน
ใช่เมืองย่างกุ้งในปัจจุบัน
ครับ